จากคลิปใน YouTube ที่ใช้ชื่อว่า เปิดตัวรถถัง Black Widow สองพันยี่สิบหก ของไทยแรงจนโลกต้องจับตา ได้สร้างความสนใจให้กับผู้ชมจำนวนมาก เพราะมีการนำเสนอว่าเป็นโครงการรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยที่มีสมรรถนะสูงจนได้รับการจับตามองในระดับนานาชาติ โดยในคลิปได้อธิบายว่ารถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับศักยภาพกองทัพไทยให้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการรบสมัยใหม่ ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอัจฉริยะ ระบบอาวุธที่สามารถทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ตลอดจนความสามารถในการเคลื่อนที่ได้ทั้งในพื้นที่ทุรกันดารและภูมิประเทศที่หลากหลาย จนทำให้ภาพลักษณ์ของมันถูกเล่าออกมาในเชิงที่เรียกได้ว่าไม่แพ้รถถังรุ่นใดในโลก คลิปดังกล่าวยังพยายามเจาะลึกถึงรายละเอียดตั้งแต่การออกแบบภายนอกซึ่งให้รูปลักษณ์ล้ำสมัยแข็งแกร่ง การจัดระบบภายในที่เน้นความสะดวกสบายและ